เปิดคลิปมาก็เปรี้ยวปากน้ำลายไหลเลยจ้ะแม่ ชีวิตติดครัววันนี้เจจะมาแจกสูตรเมนูสามชั้นทอดพริกกระเทียม หมูสามชั้นฉ่ำๆทอดกับพริกจินดาแซ่บๆและกระเทียมจีนหอมๆ อร่อยแซ่บเด็ดไม่แพ้พริกขี้หนูเลยแม่ อย่ารอช้ามาเตรียมวัตถุดิบแล้วไปเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกนำสามชั้นมาหั่นหมูให้เป็นเส้นๆก่อนนะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นหนามากนะคะ หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำไปเลย ทำกินทั้งบ้านก็หั่นเตรียมไว้เยอะๆเลยจ้ะ ของโปรดบ้านเจ๊เลย เมนูนี้ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอกิน หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปหมักกันค่ะ ใส่หมูลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ หมักด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม สูตรเจรับรองว่าหมักแบบเข้มข้นเข้าเนื้อสุดๆ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปปิดท้ายค่ะจากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำให้ทั่วๆเลยนะคะ ได้ที่แล้วก็นำแรปมาปิดแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที ให้รสชาติซึมเข้าเนื้อค่ะ ระหว่างที่เราหมักหมูเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมพริกกระเทียมกันต่อเลย ใส่กระเทียมจีนที่ปอกเปลือกแล้วลงไปในครก สูตรเจใช้กระเทียมจีนแทนกระเทียมไทยนะคะ ตำให้กระเทียมแตกพอหยาบก็พอค่ะ ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาใส่ถ้วยพักเอาไว้ แล้วก็ต่อด้วยพริกเลยค่ะ แบ่งใส่พริกจินดาลงไปโขลกลงในครกประมาณ1กำมือ เจ๊เปลี่ยนมาใช้พริกจินดาแทนพริกขี้หนู สูตรนี้ก็อร่อยแซ่บไม่แพ้กันเลยค่ะ ความเผ็ดนี่กำลังดีเลย ถูกใจคนกินเผ็ดมากๆไม่ได้แน่นอน ตำพริกให้พอหยาบนะคะ ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ เตรียมวัตถุดิบครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะเตรียมทอดกันเลย ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะไฟแรง เทน้ำมันลงไป เจ๊ใช้น้ำมันประมาณ1ขวดเท่านั้นนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หมูสามชั้นที่หมักเตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะ คอยคนคลุกเคล้าไม่ให้หมูสามชั้นติดกันเป็นก้อนด้วยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนหมูสามชั้นสุกเหลืองกรอบได้ที่เลยนะคะ โอ้ยแค่หมูทอดเปล่าๆก็ยั่วน้ำลายแล้วน่ากินมาก ใครจะอดใจไหวเมื่อหมูสามชั้นใกล้จะสุกแล้วก็ใส่กระเทียมจีนลงไปทอดรวมกันในกระทะได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ ยิ่งเห็นก็ยิ่งหิว กระเทียมจีนจะมีความสุกช้ากว่ากระเทียมไทย ต้องใช้เวลาทอดกว่าเล็กน้อยค่ะ แต่ความน่าอีสนี่สู้ได้ไม่แพ้กันเลย เมื่อกระเทียมเหลืองกรอบได้ที่แล้วก็ใส่พริกจินดาที่โขลกเตรียมไว้และพริกจินดาสดลงไป ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน สีสันน่ากินมาก เสียงตอนทอดบวกกับสีสันของอาหาร เจอแบบนี้เจอดไม่ไหว เมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วจัดใส่ภาชนะจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับหมูสามชั้นทอดพริกกระเทียมหอมๆ สามชั้นนุ่มๆฉ่ำๆทอดกับพริกจินดาแซ่บๆ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ